เอาแล้วนะครับดูเหมือนจะไม่ง่ายแล้วที่เชลซีอยากได้ตัวโฟฟาน่าเพราะว่าตอนนี้มีตัวละครใหม่อย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงครับมาเปิดศึกด้วยนะครับโอ้โห มาฟังข่าวนี้กันหน่อยนะครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับพร้อมงัดข้อกับเชลซีในการแย่งชิงตัวเวสลีย์โฟฟาน่าครับกองหลังตัวเก่งของเลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสีน้ำเงินนะครับเวสลีย์โฟฟาน่าครับตกเป็นเป้าหมายของเชลซีที่ต้องการเสริมทัพตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอีกคนหลังก่อนหน้านี้ได้คาลิดูคูลิบาลีมาจากนาโปลีเป็นที่เรียบร้อย เชลซีของกุนซืออย่างโทมัสทูเคิลเองเนี่ยยื่นข้อเสนอไป เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรและ แปดสิบสอง ล้านยูโรให้กับเลสเตอร์ซิตี้พิจารณาแต่ว่าทีมจิ้งจอกสีน้ำเงินครับตอบปฏิเสธทั้งหมดเลยนะครับยังไม่พอใจ ล่าสุดก็เป็นสื่ออย่างเลอปาริเซียงครับสื่อดังของฝรั่งเศสเนี่ยก็บอกว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นอีกทีมนะที่ให้ความสนใจในตัวโฟฟาน่าและพร้อมที่จะกระชากตัวเขาเนี่ยกลับมาเล่นในลีกเอิงฝรั่งเศสอีกครั้งหลังที่เคยแจ้งเกิดกับแซงเอเตียนนะครับ เดิมทีครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยต้องการได้ตัวมิลานสคริเนียกองหลังของงูใหญ่อินเตอร์มิลานแต่ดีลเนี่ยมันไม่คืบหน้าครับทำให้ต้องมองหาตัวเลือกใหม่และเล็งเป้าไปที่โฟฟาน่าแล้วครับตอนนี้โอ้โห จะเป็นยังไงสำหรับอนาคตของเวสลีย์โฟฟาน่าตอนนี้ครับ ดูเหมือนว่าทีมใหญ่เนี่ยสนใจจริงๆนะเนื้อหอมสุดๆเลยตอนนี้ขนาดที่เชลซีเนี่ยยื่นข้อเสนอไป เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรและ แปดสิบสอง ล้านยูโรเนี่ยเลสเตอร์ซิตี้ยังไม่เอานะครับโอ้โหจะเอาเป็นสถิติกองหลังเลยนะครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ครับที่จะขายโฟฟาน่านะแต่ใจเขาเนี่ยก็ไม่อยากจะขายออกจากทีมเลยนะครับมองว่าเป็นอนาคตระยะยาวนะครับ